เอาใหม่เอาใหม่ หนุ่มนี่ย้อมผมเองป่ะ ย้อมผมเองไหม ย้อมเองใช่ เดือนละกี่หนอ่ะ
กลาง โอ้โห เรียบร้อย
เดี๋ยวคอยก่อนเดี๋ยวคอย โอเคกลับมาใหม่โทษทีฝากแชร์ใหม่กลับฝากแชร์ใหม่โทษที มันหลุดมันหลุด เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่ ขอโทษนะครับฝากแชร์อีกรอบนึง
อันนี้หกสิบบาท
ใช่ เอ้ยนี่ไม่ใช่นี่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
เมื่อสักครู่นี้มันหลุดนะครับอ่ะไม่รอละขี้เกียจเดี๋ยวไป ตามดูย้อนหลังแล้วกันฝากแชร์แล้วกันอยากให้เข้ามาดูหนึ่งลักษณะอย่างที่ผมบอกแล้วการจับคุณจะจับยังไงก็ได้ให้มีความถนัดของคุณนะ ใจจริงเนี่ย ผมอยากจะให้บางผมมาถือกล้องให้หน่อยดิเดี๋ยวเวลากันจะเห็นชัดๆนะโอเคจับลักษณะนี้ ครึ่งใบบนครึ่งใบล่างนะการวางมีด วางสี่ห้าองศา ที่เป็นลักษณะอย่างนี้ หัวกล้องอยู่ไหนวะ โอ้ยกลัวจังเลยเดี๋ยวสอนเรื่อยๆอย่าเพิ่งเรียนตอนที่สอนก่อนอ้าวหลุดอีกพวกเนี่ย นี่อย่างนี้ เป็นลักษณะอย่างนี้ถ้าใครที่ กลัวการใช้มีดโกนอาจารย์แนะนำให้ทำแบบนี้ ให้คุณวาง แล้วคุณก็ยกขึ้นนิดนึงสี่ห้าองศาแล้วคุณก็ใช้นิ้วโป้งดึงหนังแล้วก็ลากลงเบาๆมีดโกนมันมีความคมอยู่แล้วไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้น้ำหนักมือ ไม่ต้องกดน้ำหนักมือ บางบางคนบางครั้ง ขูดจนหนังลูกค้าแสบดังนั้น มีดโกนมันถูกออกแบบมาให้คมอยู่แล้วการวางมีดที่ถูกต้องมันจะช่วยให้คุณได้ทำงานได้มีประสิทธิภาพจำไว้นะ มุม บนมุมล่างใช้ยังไงเดี๋ยวมาอธิบาย การวางมีดสี่สิบห้าองศาเป็นการวางมีดที่ถูกต้องหลักการ ให้นึกถึงลักษณะของการตัดต้นไม้เราจะไม่ฟันตรงอย่างนี้เราจะฟันเฉียง ดังนั้นเฉียงก็คือการตั้งมีดสี่สิบห้าองศา เคล็ดลับของที่นี่คือตั้งแล้วดึงมันจะทำให้ได้เส้นคม จำไว้นะตั้งแล้วดึง ช่วงโค้งช่วงการวางมีดน้ำหนักมือมีผลหมดทุกอย่าง จำไว้ จะพูดถึงเรื่องอะไรอีกสำหรับการกันอ่ะโอเคสำหรับน้องๆช่างใหม่ๆอันนี้ คือสำคัญมากแล้วลองทำตามดู บางคนบอกว่า อาจารย์ครับ อาจารย์อาจารย์ไปไหนแล้วครับ อาจารย์ครับอาจารย์ครับหนูไม่ถนัด หนูไม่มีความถนัดขอลาวอัน หนูไม่มีความถนัดในการใช้มีดเลย อันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องของการกันหน้าโกนหนวดและด้านข้างนะเราพูดถึงด้านข้างก่อน ดังนั้น อาจารย์ต้องการอยากจะฝากไปให้กับนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ในขณะนี้ ฝึกเท่านั้นที่มันจะทำให้คุณเกิดความคล่อง ขอขยายแป๊บหนึ่ง นี่ การจับมีดโกนการตั้งการดึงการวาง แล้วแต่สูตรใครสูตรมันในการสอนนี่คือเป็นลักษณะอย่างนี้ นี่เรียกว่าการฝึกซ้อมกับหัวหุ่นจำไว้นะ หัวหุ่นที่ นักเรียนฝึกซ้อมบ่อยๆสิ่งที่นักเรียนมันจะได้คืออะไรตอบสิ สิ่งที่มันได้สิ่งที่พวกเราได้ในการฝึกซ้อมกับหัวหุ่นแบบนี้คืออะไร
ความเคยชิน
ความเคยชินท่าทางความถนัดความทะมัดทะแมงในการทำงาน เอ้าแล้วอาจารย์บางบอกว่าเรียนที่นี่ทำไม ก็บอกว่าตัดของจริงไม่ใช่เหรอ ดังนั้นถ้าเราฝึกเนี่ยบ่อยๆเจอของจริงมีปัญหาไหม มี ดังนั้นการที่นักเรียนมาเรียนที่นี่มันจะควบคู่กันไประหว่างการฝึกทักษะหัวหุ่นกับของจริง แน่นอนอาจารย์บางบอกว่าจับลักษณะนี้นะการวางมีดวางสี่ห้าองศานะไม่ได้ใช้มุมอ่าอย่ากดจะกดมุมเยอะเกินไปนะนู่นนี่นั่นบลาบาบาบาจบ นักเรียนไม่ซ้อม พอไปเจอของจริงเป็นยังไง สั่นไม่กล้าวางมีดเหงื่อแตก นี่คือในส่วนของเรา แล้วตัวลูกค้าล่ะรู้สึกยังไง ลูกค้าจะเกิดการประมาทเกิดขึ้นเพราะมือเราสั่นเหงื่อเราออกวางมีดไม่กล้าวางมีดถูกต้องไหมดังนั้นสิ่งที่นักเรียนฝึกตรงนี้กับหัวหุ่นนี้สิ่งที่มันได้คือ ท่าทางในการทำ พอไปเจอของจริงสิ่งที่นักเรียนได้คือท่าทางในการจำถูกต้องไหมบวกกับสิ่งที่อาจารย์บอกว่าการวางน้ำหนักมือวางแบบไหน วางให้ถูกต้องใช้ให้ถูกต้องหลังจากนั้นเจอของจริง คุณจะลดการประมาทไปโดยท่าทางที่มันคล่องขึ้น โอเค อาจารย์บอกว่าการโกนทุกครั้งนิ้วโป้งจะต้องดึงทุกครั้งดึงเพื่ออะไร ดังดึงเพื่อให้หนังตึงแค่นั้นเพราะถ้าไม่ดึงหนังมันจะตามใบมีดแล้วมันจะเกิดอาการบาด โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ยิ่งยากนะ ดังนั้นองศา ในการ วางมีดในการดึงเอามาช่วยกัน บวกกับน้ำหนักมือโอเค วางมีดผิด มันกลายเป็นการดึง ดึงขนถูกต้องไหมแต่ถ้าวางถูกต้องมันเป็นการตัดที่มันเข้าอ่ะก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าตัดต้นไม้ตัดแนวนอนอย่างนี้กับตัดเฉียงมันผิดกันดังนั้นวางมีดโกนเฉียงแล้วดึงเฉยๆดึงดึงมันก็จะได้เส้นความคม เอ่อขนต่างๆมันก็จะหลุดง่ายเข้าใจความหมายไหมนี่คือหลักการของการใช้ใบมีดโกน ที่ป่าพูดมาคือเรื่องจริงใช่สวัสดีครับดาวสวัสดีครับฝากแชร์ด้วยนะ เนี่ยไม่รู้มีคนแชร์กี่คนนะลองเปิดดูดิอยากรู้อยากรู้มีคนแชร์กี่คน เดี๋ยวจะเริ่มด่าคนไม่แชร์แล้วเนี่ย แชร์ไปหน่อยมันจะได้รู้กันไปเรื่อยๆจะได้ไม่ต้องมาเรียนที่นี่ ไหนดูดิมีคนแชร์กี่คน ฝากแชร์ด้วยครับฝากที่ต้องการอยากให้แชร์เพราะอะไรวะมันมีเด็กน้องๆอ่ะผมจะสอนทุกครั้งผมจะนึกถึงเด็กนักเรียนใหม่ๆไอ้พวกที่เก่งแล้วผมไม่สนใจอยากจะไปไหนก็ไปไม่ต้องมาดูก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมต้องการอยากจะสื่อสารให้เด็กนักเรียนใหม่ๆที่เขาสนใจจริงๆเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้อันนี้คือผมสนใจมาก มาทำไมมาดูมาดูหรือว่าอะไรสวัสดีครับ จะบอกที่โทรมาตอนกี้แน่เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่เคยโทรมาถามเรื่อง
ตอนกี้โทรมาป่ะ
ใช่ครับ
โอเคครับนั่งก่อนครับกำลังสอนอยู่เข้ามาข้างในก็ได้ครับ ครับสวัสดีครับ ใครแชร์แล้วขอหัวใจมาอ่าโอเค ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์พูดเสมอ นักเรียนมันก็เป็นนักเรียนนะนักเรียนมันจะมีความขี้เกียจอยู่ในตัวอยู่แล้วแหละ ถ้าอาจารย์อยู่นักเรียนจะต้องถูกบังคับในการฝึกหัดแต่ถ้ากูหรือครูไม่อยู่โทษทีไม่มีใครหรอกครับที่จะมานั่งใส่ใจในรายละเอียดตรงนี้ดังนั้นผมค่อนข้างจะซีเรียสแล้วก็บังคับเยอะ เพราะว่าที่นี่เราตัดจริงไงเราตัดจริง ตอนที่ผมจะสอนทุกเช้าแบบนี้และหลังจากนั้นหมดคาบเรียนเมื่อไหร่ใช้คำว่าหมดคาบเรียน นั่งก่อนเลยครับตามสบายครับตามสบาย ดังนั้นถ้ามันหมดคาบเรียนเสร็จปุ๊บเจอของจริงลูกค้าก็ต้องมาใช้บริการแล้วเราก็ต้องทำงานจริง ดังนั้นฝึกให้มันเยอะๆสำคัญสุดโอเคหนึ่ง การจับมีดให้ถูกต้องน้ำหนักมือองศามีดในการวาง นี่คือความรู้ที่อาจารย์พูดและบอกให้มันเข้าในหู หลังจากนั้นมันเข้าเสร็จปุ๊บมันก็อยู่ที่การฝึกซ้อม ฝึกซ้อมแล้วมันไปลงของจริง ลงของจริงสิ่งที่มันได้มาคืออะไรเลือดออก บาด เป็นสิวบ้างเป็นอะไรบ้างคราวนี้จะต้องวิเคราะห์แล้วว่ามันบาดเพราะอะไร เส้นไม่คมเพราะอะไร บาดเพราะหนึ่งวางมีด สองเส้นไม่คมเพราะกลัวไม่มีการวางมีดโกนลงไปไม่ได้ใช้น้ำหนักเขาเรียกว่าอารมณ์ประมาณว่าเหมือนกล้ากล้ากลัวกลัวนะถ้ากล้ากล้ากลัวกลัวเมื่อไหร่เส้นมันจะไม่คมจำไว้เลยนะ ดังนั้นเวลานักเรียนที่ถ่ายรูปส่งอาจารย์อาจารย์จะดูถึงตรงนี้เลยนะบางคน กันได้นะแต่เส้นไม่คมมันคืออะไรสาเหตุกันได้เส้นไม่คมคือหนึ่งไม่กล้าลงน้ำหนักมือ สูตรง่ายๆเลยตั้ง แล้วดึง ตั้งนำตั้งตามแนวเส้นที่เราวาดโดยโดย โดยแบตเตอรี่ตัวนี้กันขอบตั้งทับแนวเส้นแล้วดึงเส้นมันจะคมทันทีอาจารย์ครับ แล้วผมไม่ต้องใช้ตัวกันขอบได้ไหม ผมไม่ไม่มีตัวกันขอบผมใช้แบตเตอรี่จิกได้ไหมหรือ ช่างรุ่นเก่าๆอ่ะเขาใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวจิกขอบเฉยหรือบางคนไม่จิกเลยแค่ตวัดตวัดตวัดแล้วหลังจากนั้นลงมีดโกน ดังนั้นถ้าคุณรู้จักมีดโกน แล้วคุณลงดีๆรับรองได้มีความคมอย่างแน่นอนโอเค อ่ะเดี๋ยวคราวนี้อาจารย์จะมาลงของจริงแบบนี้ซึ่งหัวนี้ ตัดไปเมื่อวัน วันอังคารนะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อนเลย เอาขอเบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่งแต่เบอร์หนึ่งขอให้ขอให้ไอ้แบงค์ก็ได้ แชร์แล้วครับสวัสดีครับอาจารย์บางสวัสดีนิว แชร์แล้วค่ะมานิวมาเฮ้ยเอาเอาเบอร์เบอร์ เอาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เอาไม่เดี๋ยวไปเล่นไปแล้ว เดี๋ยวผมจะสะบัดขึ้นไปนิดนึง หิวข้าวอ่ะมือสั่นแน่เลย อันนี้โทษมาจากไหนครับเนี่ย
เอาพระรามห้าครับ
ฮะ
พระรามห้า
ตลาดเลย
พระรามห้าครับ
อ๋อพระอ๋อพระรามห้า เออที่คุยไว้นะ
ใช่ครับ
ไปเจอในเพจใครเป็นคนเจอ
ผมผมเจอครับ
ผมเจอ
ใช่ครับผมเจอเอง
แล้วทำไมถึงอยากเรียนอ่ะ
อยากเปลี่ยนแปลงในชีวิตบ้างครับจะได้มีวิชาติดตัวบ้าง
เออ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  ดูไว้กี่ที่
ดูไว้กี่ที่ดูไว้สองสามที่ครับแต่ว่า
นี่คือใกล้สุด
นี่คือใกล้สุดไหม
แล้วทำไมทำไมถึงคิดว่าจะเลือกที่นี่
ดูแล้วอาจารย์น่าจะ hardcore ดีครับ
ฮะ
ครับ
เขาบอกว่าดูแล้วอาจารย์จะ hardcore ไม่ใช่ hardcore ครับผมล็อกคอเลย
อ๋อ
ดีนะมานี่จะได้เห็นด้วยจะได้เห็นวิธีการสอน อ่ะ บังผมอยากให้บังถืออ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขออนุญาตถอดกล้องแป๊บหนึ่งจะได้ดูชัดๆว่าในการวางมีดในการอะไรมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเห็นไหมล่ะเวลาสอนน่ะเขาตั้งใจสอนจะตายห่าแต่เวลาเรียนก็อยากมีใครสนใจเรียนนะแชร์ก็ไม่ยอมแชร์สอนดีสักขนาดนี้หัดแชร์บ้างคนอื่นจะได้รู้ความรู้บ้างโดนด่าอีก อ่าดูนะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาขอความชัดก่อน เพราะจริงๆแล้วน้องๆอ่ะ เด็กใหม่ๆอ่ะเขาจะไม่ค่อยนี่ เด็กใหม่ๆไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะ ค่อยไม่ค่อยกล้าใช้มีดโกนสักเท่าไหร่อ่ะพี่อ่ะบังมานี่ ถือ ให้เห็นเออ หามุมแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวพออาจารย์พออาจารย์โค้งยังไงบางก็สอดมือหามือเอาหามือเอา ดูไว้ดูไว้ อันนี้เป็นการตัดผมเมื่อเมื่อเมื่อสองวันที่แล้วนะ หิวข้าวแล้ว พอหิวข้าวเสร็จมือก็จะมีอาการสั่นๆ อ่ะ เทคนิคนะให้เห็นหน้าด้วยเวลาพูดเทคนิคสำหรับคนที่สั่นๆมือใหม่ๆนะสูดหายใจลึกๆแล้วตั้งแล้วก็ค่อยดึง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 สะกิดไม่เหมือนกันโอเคมาดูนะบังมาเนี่ย บังโค้งตามลง อาจารย์บอกแล้วว่าครึ่งใบบนครึ่งใบล่างดูนะครึ่งใบบนวาง วางสี่ห้าองศาดึง ยกตูดขึ้น วางสี่ห้าองศานะ ตั้ง แล้วดึง ตั้งแล้วดึง หน้าจรหลังจร พลิกได้ก็พลิกนะมุมนี้นะ มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการในการติดแม็กนิดนึง ส่วนเรื่องจอนหนา จอนบางจอนแหลมอีกเรื่องหนึ่งมันอยู่ที่การวาง วางมีดถ้าวางเข้าลักษณะนี้เป็นจอนแหลมไหม อย่างนี้เป็นจอนบางได้ไหมมันอยู่ที่การวางมีดโค้ง โค้งหูนี้มีความสำคัญ มุมมุมมีดโกน เราจะไม่จิกนะแค่ตั้งนอนสี่สิบห้าองศาตั้งแล้วดึง พับหูได้ไหมพับแล้วถ่างเอาไว้ลักษณะนี้ ใช้ครึ่งใบบนนะ ดึง ไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมา ตั้งทับแนว ที่เราใช้แบตเตอรี่ตัวเล็กกันขอบ บังตรงนี้เห็นไหมบังนี้เห็นไหมตรงนี้เห็นไหมยกเห็นไหมตรงนี้เห็นกัน ตั้งทับไว้นะตั้งทับแนวนะ วางสี่ห้าองศา แล้วก็ดึงทุกครั้งนิ้วโป้งจะต้องดึง จะเกิดความคมของเส้น อ่ะมาข้างนี้จะเป็นอีกข้างหนึ่งที่มีปัญหากันเยอะโค้งนี้ใช้ส่วนล่างของมีดโกนตั้ง แล้วดึง ตั้งแล้วดึง ตั้งแล้วดึง ใช้ส่วนล่างนะส่วนปลายยกขึ้นนะช่วงระหว่างนี้เป็นการพลิกมีดแบบนี้ มุมนี้นักเรียนฝึกแบบนี้นะตั้งธรรมดาอย่างนี้จับแบบธรรมดา พลิกมีด หน้าจอหลังจอหลังใบหู ในกรณีที่เป็นนักเรียนใหม่ให้ซ้อมแบบนี้ในมุมด้านซ้ายของลูกค้าให้ทำแบบนี้มันจะมีความเคยชินสำหรับข้อมือจำไว้ ตั้งแล้วดึง ถ้าต้องการอยากให้จอนตรงเนี่ยวางมีดเห็นไหมตรงป่ะแต่ถ้าอยากให้จอนถ้าเราคิดว่าถ้าจอนจอนตรง แต่มือเรามันไม่ หน้าหน้ามีดโกนไม่ตรงเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเอียงหรืออย่างเงี้ยก็จะเอียงดังนั้นดูความเอ่อความตรงของเอ่อใบมีดเห็นป่ะตั้ง แล้วดึงเห็นไหม ตั้ง แล้วก็ดึงไป ต่อไป มาช่วงระหว่างนี้เนี่ยดึง หน้าจอหลังจอหลังใบหูเอียงคอลูกค้าเข้า ตั้งมีดสิบห้าองศา หูเนี่ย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  เนี่ย เมื่อวานวันนั้นเราพูดถึงเรื่องการเอียงคอลูกค้า จำได้ไหม อาจารย์จะเอียงคอลูกค้าช่วยทุกอย่างเลย หลังจากนั้นจบแบบนี้ บริเวณนี้เราจะกันตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้จะสะบัดอะไรก็ได้แล้วแต่ในความเป็นจริงอ่ะ พวกช่างอ่ะมันจะมีลายเซ็นของตัวเอง บางคนตัดมากันแค่บริเวณตรงนี้หยุดแค่ตรงนี้แล้วที่เหลือก็คือการแต่งขอบไล่ๆไล่ๆไล่ๆนวลๆเอาก็ได้ ดังนั้นสไตล์ใครสไตล์มันไม่ได้บอกว่าแบบนี้ถูกแบบนี้ผิดเข้าใจความหมายไหมบางคน เอ่อช่างครับผมชอบการตัดครับช่างครับบางคนปล่อยเลยครับแล้วแต่เข้าใจความหมายไหม ดังนั้นฝากให้คิด ย้ำนะ ย้ำ หนึ่ง เรียนรู้วิธีการจับมีดโกนองศาในการวางมีด ฝึกซ้อมกับหัวหุ่นเยอะๆพอลงของจริงแล้วจะไม่มีปัญหา แต่ปัญหาทุกคนมีหมดเด็กลงได้ไหมมีดโกนไม่สมควร ย้ำว่าไม่สมควรนะแต่ถ้าเป็นเด็กโตพูดรู้เรื่องทำได้ก็ทำแต่ถ้าเราลงมีดโกนได้ไม่ได้ตัวกันขอบเราก็ต้องสามารถใช้ให้คมได้เช่นกัน จำไว้นะนี่คือหลักการง่ายๆปัญหาของใบมีดโกนคืออะไรหนึ่งปัญหาในตัวช่างก่อนนะ นิ้วโป้งไม่ค่อยชอบดึงการวางองศามีดผิดการตั้งมีดผิดชอบตั้งเก้าสิบ ตั้งตึ้งเลยตึ้งเลยแล้วก็ใช้มุมมันเยอะเกินจิกขอบไปเรื่อยๆก็จะบาด นี่คือปัญหาของช่างปัญหาลูกค้าคือหนึ่งอายุ ฟันปลอมไม่มีแบบอาจารย์ไม่มีฟัน ผิวหนังเหี่ยวย่น เป็นแผลเป็นสิวเป็นอะไรพวกนี้พวกนี้คืออุปสรรคของลูกค้า แต่เราก็ต้องทำงานถูกต้องไหมนะ โอเค เอาแค่นี้พอหอมปากหอมคอเกี่ยวกับเรื่องของการกัน เดี๋ยวเวลาผมจะจะจะถ่ายทอดความรู้อะไรแล้วกันผมจะเก็บไว้เป็นเรื่องๆผมจะไม่นี่หมดทีเดียวนะโอเคไปแล้วขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับ